ากมายหลายประเภท หน้าศูนย์การค้าอเวนิว Pattaya สายสอง ฝั่ง Pattaya ใต้ ย่านการค้าที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุด ทำเลขายของดีที่สุด และสวยที่สุดใน Pattaya เปิดให้จับจองพื้นที่แล้ว รับเงื่อนไขพิเศษสุดๆ ติดต่อคุณไก่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า อเวนิวไนท์พลาซ่าขายได้ทุกวัน ขายกันให้รวย
เคเบิลที่คุณใช้อยู่ดีแล้วหรือยัง คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือเปล่า ช่องไม่ครบ ภาพไม่ชัด ราคาก็บวกเพิ่ม ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณใช้บริการกับเรา ติดตั้งฟรีไม่มีชาร์จ บริการดีมีคุณภาพ โสพลเคเบิลทีวี Pattaya โทร ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง สาม เจ็ด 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 และ ศูนย์ แปด หก แปด สอง หก แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
สวัสดีค่ะ พบกับมินแล้วก็รายการตะเวนหม่ำค่ะ วันนี้นะคะมิ้นพาทุกคนนะคะ มาตะเวนหม่ำกันที่นี่เลยค่ะ ที่หน้าโรงเรียน Pattaya อรุโนไทยนั่นเองค่ะ แต่ว่าเรานะคะไม่ได้ไปกินข้าวกันในโรงเรียนนะคะ แต่ว่าร้านที่เราพามาตะเวนหม่ำวันนี้เขาอยู่ที่บริเวณของซอยอรุโนไทยหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีทางบ้านค่ะเขาส่งมาค่ะว่าที่นี่นะคะเขามีเมนูเป็ดค่ะ ที่แบบว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมิ้นจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชิมกันค่ะว่าเมนูเป็ดที่ว่าเนี่ยอร่อยมากแค่ไหนค่ะ ตามมิ้นกันไปเลย ตอนนี้นะคะมินก็มาอยู่กับเชฟฝีมือดีนะคะ
ครับ
ของทางร้านนี้กันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ครับผมคมสันเจียวนิจพงศ์ครับ
ชื่อร้านเนี้ยชื่อร้านอะไรคะ
ครับที่ร้านผมใช้ชื่อว่าเจ๊มนบ้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ
อืมแล้วบอกว่าทางร้านเนี่ยมีเมนูเด็ดๆนี่อะไรบ้างคะ
ครับส่วนส่วนใหญ่ลูกค้ามาจะทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ แล้วก็เป็นกะเพราเป็ดราดข้าวครับที่ลูกค้าชอบทานมากนะครับ
แล้ววันนี้ เนี่ยเชฟเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างคะที่แบบว่าอยากจะให้มิ้นมาชิมในวันนี้
ครับที่ตั้งใจไว้คือทานกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับแล้วก็กะเพราเป็ดราดข้าวครับ
ค่ะ โอ้แค่ได้ยินชื่อนะคะ อยากจะบอกว่าท้องร้องแล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวมิ้นต้องแบบว่าขอฝากท้องกับเชฟด้วยแล้วกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับ
นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้สองเมนูนะคะที่เชฟเขาบอกว่าลูกค้านะคะที่มาทางร้านนะจะต้องสั่งตลอดเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูแรกกันก่อนเลยนะคะนั่นก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดนั่นเองค่ะอืม อยากจะบอกว่าหอมมากตอนนี้คือแบบได้กลิ่นแล้วแบบหิวอ่ะเดี๋ยวขอ คืออยากจะบอกว่าเดี๋ยวแบบนี้นะคะขออีกคำหนึ่งจริงๆคือแบบอร่อยมากอ่ะ คือเมื่อกี้นะคะสอบถามเชฟเขาบอกมาว่าเมนูเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะน้ำซุปอ่ะเขามีถึงสองน้ำด้วยกันนะคะในน้ำซุปเนี่ยก็คือมีเป็นซุปพะโล้ผสมกับน้ำซุปนะคะเพื่อแบบว่าความเข้มข้นนั่นเอง แล้วก็พิเศษก็คือที่นี่นะคะให้เป็ดเยอะมากดูเป็ดเป็นชิ้นใหญ่มากเลยนี่ นะคะเมื่อกี้เชฟเขาบอกว่าที่เนี่ยจะให้เส้นน้อยแต่ว่าจะให้ผักกับเนื้อเป็ดเนี่ยเยอะมากเพราะว่าอยากให้ทุกคนค่ะได้แบบว่าได้ชิมเนื้อเป็ดกันนะคะแบบว่าเต็มๆเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าเป็ดที่เนี่ยเป็นยังไงอืม ขออนุญาตชิมนะคะ อืม เออบอกว่า เป็ดเนี่ยนิ่มมากเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะรู้ใช่ไหมคะว่าเนื้อเป็ดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่แบบว่าเหนียวคนที่แบบว่า มีอายุเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยอยากกินแต่คราวนี้คือเป็ดที่เนี่ยอยากจะบอกว่ามันนิ่มมากนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะแบบว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเนี่ยสามารถทานได้แน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ปกติเป็ดจะต้องมีกลิ่นสาบ แต่ว่าของที่เนี่ยเนี่ยไม่มีกลิ่นสาบเลยอืมเดี๋ยวเราต้องมาคอยถามเชฟกันนะคะว่าเขามีแบบว่าวิธีการยังไงนะคะในการตุ๋นเป็ดเนาะอืม เดี๋ยวพักจากเมนูก๋วยเตี๋ยวเนาะมาสู่เมนูที่เป็นข้าวกันดีกว่า เมนูนี้นะคะก็คือข้าวกระเพราเป็ดนั่นเอง ซึ่งเมื่อกี้นะคะเชฟเขาบอกว่าที่นี่นะคะจะมีการนำเอาเนื้อเป็ดนะคะ มาผสมกับเลือด แล้วก็เชฟก็บอกว่าใครนะคะที่ไม่ชอบทานเลือดเนี่ยก็สามารถบอกกับเชฟได้ด้วยค่ะว่าไม่อยากได้เลือดนะคะ ก็เชฟใจไม่ต้องใส่ให้นะคะ ใครที่ไม่ชอบทานเป็ด เอ้ยทานเผ็ดนะคะ ที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าแนะนำมากเพราะว่า เชฟแบบว่าปรุงไม่ค่อยเผ็ดมาก รสชาติกำลังดีแล้วก็ หอมใบกระเพรามากนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะมาลองทานข้าวหน้าเป็ดที่แบบว่าอร่อยแล้วก็หอมเนี่ยต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ นี่ก็ถึงช่วงของการให้คะแนนกันแล้วนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็ในเรื่องของราคาเนี่ยที่นี่นะคะเขาจะขายอยู่จานที่ประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ ก็คือทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวข้าวกะเพราเป็ดนะคะ ในเรื่องของคะแนนก็มิ้นขอให้ แปด คะแนนค่ะ ส่วนในเรื่องของปริมาณนะคะที่นี่นะคะเขาก็เน้นเนื้อเป็ดมากๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าเป็ดแบบว่าชิ้นใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องของปริมาณเนี่ยมิ้นก็ขอให้ แปด คะแนนเหมือนกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความสะอาดนะคะที่นี่นะคะเขาก็เชฟนะคะเวลาทำนะคะเขาก็จะใช้เหมือนเป็นที่คีบนะคะในการปรุงอาหารตลอดเวลาค่อยๆคีบนะคะ วัตถุดิบต่างๆค่ะเข้ามาเข้ามาไว้ในจานนะคะ ซึ่งในเรื่องของความสะอาดนะคะมิ้นก็ให้ แปด คะแนนค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ชิมอาหารกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับทางเชฟของร้านกันดีกว่าค่ะ ต้องขอสอบถามนิดนึงนะคะว่า
ครับ
สูตรเด็ดของทางร้านเนี่ยคืออะไรคะ
ครับสูตรเด็ดของทางร้านก็คือ เวลาทำก๋วยเตี๋ยวน้ำต้องเดือดนะฮะ
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะเป็ดเนี่ยเราก็ต้องพิถีพิถันในการต้ม ใช้เวลา นานพอสมควรให้มันเนื้อนุ่มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การหั่นเป็ดก็ต้องหั่นให้ชิ้นใหญ่ เวลาทานจะได้เต็มปากอร่อยดีครับทำให้รสชาติอร่อย
ค่ะ แล้วนอกจากว่าสองเมนูที่แบบว่าเชฟนำมาให้ชิมในวันนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกไหมคะ
ยังมีอีกหลายเมนูครับ เช่นเกาเหลาเป็ดทานกับข้าวเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีข้าวหน้าเป็ดย่าง แล้วก็จะมีเป็ดสับเป็นจานนะฮะ
ค่ะ
ขายจานละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้คืออย่างที่เห็นนะคะ เป็ดที่อยู่ในตู้เนี่ยตัวใหญ่มาก
ครับ
เชฟมีการแบบว่าวิธีการคัดเป็ดยังไงคะถึงได้แบบได้เป็ดตัวใหญ่ขนาดนี้มาค่ะ
อ๋อครับ ปัจจุบันเราไม่ได้ไม่ได้คัดแล้วครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าโรงเชือดเขาให้เราไปคัดเอง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้บริษัท ซี พี เป็นฟาร์มใหญ่มาก แล้วก็เป็ดนี่จะเขาจะใส่เป็นเป็นเบอร์เบอร์นะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เบอร์ S ถึง เอส เอ็กซ์ แอล นะครับ แต่ผมสั่งพิเศษโดยตรงจาก ซีพี
ค่ะ
กรุงเทพให้มาส่ง ก็คือจะใช้เบอร์ สาม เอ็กซ์ แอล ใหญ่ที่สุดนะครับ
คือต้องตัวใหญ่มากใช่ไหมคะของทางร้าน
ครับ ครับ ตัวใหญ่แล้วมันจะน่าทาน
ค่ะ
แล้วก็ขายได้ราคาครับ
อยากให้เชฟฝากนิดนึงค่ะว่าร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงที่บริเวณใดคะ
ครับ ที่ร้านผมตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอรุโณทัยนะครับปากซอยหนึ่งข้างข้างมินิมาร์ทยี่สิบสี่น
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แล้วเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ครับ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
แล้วเกิดว่าลูกค้าที่ลูกลูกค้าที่แบบว่าอยากจะโทรมาสั่งกับทางร้านก่อนเนี่ย สามารถโทรมาติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะ
ได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ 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 หนึ่ง สอง นะครับ
อืมค่ะ
ท่านที่ยังไม่ทำงานอยู่ก็โทรมาสั่งล่วงหน้าได้แล้วมารับภายหลังได้ครับ
อืมค่ะเราได้แบบว่าได้ข่าวมาว่าที่นี่เป็นสาขาที่สองใช่ไหมคะสาขาแรกอยู่ตรงไหนเอ่ย
ครับ ครับ สาขาที่เปิดครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วหนึ่งปีพอดีนะครับ
ค่ะ
ที่ซอยสยามคันทรีตั้งร้านตั้งอยู่เลยตลาดไร่พนาสินไปสามสิบเมตรครับ
อืมแต่ถ้าเกิดว่า
ครับผม
ใครที่แบบว่าอยากจะมาชิมเมนูเป็ดนะคะ ที่อร่อยอร่อยแล้วก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้นะคะที่ตรงข้ามกับโรงเรียนพัทยารุโนไทยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
อ๋อใจค่ะ
เพิ่งเคยมาทานร้านนี้หรือว่ามาทาน
เพิ่งมาทานร้านนี้ครั้งแรก
รู้สึกยังไงบ้างคะกับเมนูของร้านนี้
ก็ รสชาติอร่อยค่ะกะเพราเป็ดเป็นรสชาติที่กลางๆดีค่ะ
อืมแล้วแบบว่าทานเป็ดเข้าไปเรารู้สึกไงบ้างคะ
อืม ก็ไม่เป็ดมันจะไม่มีกลิ่นเหมือนร้านอื่นๆนะคะอืมมันจะได้รสชาติตรงนั้นถ้ากลิ่นที่ร้านอื่นนะมันจะมีแบบกลิ่นของเป็ดออกมาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันไม่ค่อยมีไม่มีแทบไม่มีเลยว่างั้น
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมนูเป็ดที่มิ้นนำมาให้ชิมกันในวันนี้นะคะ ใครนะคะที่บอกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบการทานเป็ดนะคะ ต้องมาที่ร้านนี้แหละค่ะ ร้านเจ๊มนบ้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ รับรองค่ะว่าคุณจะได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ที่อร่อยแล้วก็ได้ทานเนื้อเป็ดที่ชิ้นโตๆแล้วก็เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อาจจะแบบว่ายังอาอยากจะมาที่ร้านนี้นะคะ ก็สามารถนะคะมากันได้ที่ซอยนะคะอรุโนไทยซอยหนึ่งนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนพัทยาอรุโนไทยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มาไม่ถูกหรือว่าอยากจะโทรมาสั่งกับทางเชฟก่อนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยค่ะ และใครนะคะที่อยากจะให้ทางรายการของเรานะคะ ไปตระเวนหม่ำที่ไหนนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด สี่ สาม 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 แล้วก็ ศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด สี่ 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 ค่ะ รับรองค่ะว่าเรานะคะ จะพาคุณไปตระเวนหม่ำที่ร้านนั้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะมินแล้วก็ทางทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กระแสกาแฟลดน้ำหนักที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้ Boat Coffee กาแฟคุณภาพสูงจากบราซิล ผสมผสานอย่างลงตัวกับส้มแขก ถั่วขาว สาหร่ายเคลป์คอลลาเจน และแอลคาร์นิทีนจากสวิตเซอร์แลนด์ ก่อให้เกิดกาแฟลดน้ำหนักระดับพรีเมียม Boat Coffee กาแฟดีกินแล้ว firm ลดน้ำหนักอย่างได้ผล เจ็ด กิโลใน สอง เดือน ราคาเพียงกล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ ช่วงนี้โปรโมชั่น สาม กล่อง หกร้อย บาท สนใจสินค้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ออฟฟิศโสพลเคเบิลทีวี โทร ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง สาม เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ระวังโชคใหญ่จะหล่นใส่คนติดโสพลเคเบิลทีวี Big Thanks Comeback สองพันสิบสี่ กลับมาครั้งใหม่ แจกใหญ่ บิ๊กกว่าเดิม รวมรางวัลกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท เพียงสมัครสมาชิกใหม่ หรือจ่ายค่าบริการโสพลเคเบิลทีวี รับทันที คูปองลุ้นรถยนต์ Honda Brio รถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่น และกรุงเทพฮ่องกง iPhone ห้า เอส สิบหก จิก iPad ห้า สิบหก จิก Wi-Fi จี้ทองคำหนึ่งสลึง และอีกมากมาย ติดโสพลเคเบิลทีวี บริการดีมีคุณภาพ โทร ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง สาม เจ็ด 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า สอง หก เจ็ด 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 ร่วมมอบบิ๊กโบนัสโดยนำชัยโฮมอิเล็กทรอนิกส์ มิตรยนต์ Pattaya เซ็นทรัลเฟสติวัล Pattaya บีช ซิตี้เรดิโอ โบ๊ทคอฟฟี่ รินลดาคลินิก Pattaya กราฟิกปรินท์และมาสเตอร์ไอเดียกรุ๊ป
ร้านศาลาเฉลิมไทยขอเสนอ สุดยอดก๋วยเตี๋ยวสี่สูตร น้ำใสทรงเครื่อง ต้มยำน้ำใส ต้มยำน้ำข้นจอมพลัง ไข่ยางมะตูม โฟยกซด และเมนูอาหารชั้นนำมากมาย พบกับอาหารมื้อพิเศษประจำวัน กับบรรยากาศย้อนสมัย ร้านศาลาเฉลิมไทยตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดลานโพนาเกลือ สามารถจอดรถได้ที่ตลาดเก่านาเกลือและซอยตลาดอมร ถ้าถูกเก็บเงินค่าจอด สามารถมาเก็บเงินได้กับทางร้าน โปรโมชั่นตอนนี้ลูกค้าจากทางรายการแจ้งปุ๊บรับปั๊บ น้ำลำไยสดๆฟรี ติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า
นึกถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำนึกถึงเฉลิมไทยนะคะ
Here I stand hand in hand, turn my face you on. If she's gone, I can't go on.